<laughs> เมื่อคืนชอบกินอันนี้นะคะทุกคน กินหมูแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียวที่กันทรลักษ์โคตรอันตรายทุกคนชอบบอกเลยนะคะ แล้วข้าวเหนียว ฟันแตก <laughs> ฟันที่อุดนะคะ แตกออกมาเลยนะคะ พอฟันแตกปุ๊บหยุดกินกระทันหันเลยค่ะทุกคน ของแฟนช่อน่ะที่ว่าฟันนางแตกนางก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าของช่อน่ะชอบกินข้าวเหนียวหมูแดดเดี่ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็แข็งอะเนาะมันก็ไม่แข็งมากอะแต่ว่าฟันช่อแตกอะทุกคน วันนี้ก็เลยจะพาไปหาหมอ วันนี้ก็เลยจะไปหาหมอนะคะ หมอแข้วอีกแล้ว
สวัสดีค่ะช่อค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มืดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าได้ออกไปข้างนอกแล้วก็คือออกไปเลย ออกไปจนมืดนะคะ วันนี้ก็ไปหาหมอที่ ไปหาหมอฟันนะคะ ทุกคนไปหลายที่มาก ตอนแรกนะคะ ไปคลินิก เพราะว่าคลินิกอ่ะมันใกล้เนาะก็เลยแบบโอเคไปคลินิก คลินิกแรกที่ไปนะคะจำไม่ได้เป็นคลินิก <laughs> ชื่อคลินิกอะไร ไปตอน8 โมงเช้านะคะ แต่ว่า พี่แม่บ้านนะคะ ที่มาบอกเขาบอกว่าคลินิกเปิด8โมงค่ะ แต่คุณหมอจะเข้ามาที่คลินิกประมาณ10โมงนะ เราก็แบบโอเค ไม่เป็นไร เราก็เลยบอกโอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูกลับมาอีกทีนะ ก็คือแบบ คุณหมอยังไม่มาน่ะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหน ก็เลยไปอีกคลินิกนึง คลินิกนึงบอกว่าเต็มนะคะ เราก็เลยโอเค ตัดสินใจไปโรงพยาบาลค่ะทุกคน ไปโรงพยาบาลกันทรลักษ์ <laughs> ไปโรงพยาบาลกันทรลักษ์ทุกคนเคยเห็นเคยได้ยินใน TikTok ไหมคะ ที่เขาบอกว่า เป็นคนไข้ใหม่ต้องไปวัดความดันต้องไปแจ้งประวัติทางโน้นนะ ต้องไปทางนี้นะชอบไปเจออย่างนั้นมาค่ะทุกคนแทบจะร้องไห้แทบจะร้องไห้จริงๆนะคะ อันดับแรกเดินเข้าไปปุ๊บ อันดับแรกนะคะ เดินเข้าไปปุ๊บก็จะมีเดี๋ยวนี้เขามีตู้แล้วนะคะ ทุกคนตู้แบบว่า สอดบัตรประชาชนเข้าไปแล้วก็ ใส่รหัสบัตรเอ้ยขอโทษค่ะสอดบัตรประชาชนเข้าไป แล้วก็มันจะขึ้นข้อมูลของเราว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะกรุ๊ปเลือดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ถามมันก็จะมีข้อมูลให้เรากดนะคะว่ามาพบหมออะไรหมอเอ็กซเรย์หมอฟัน หมอกระดูกหมอ ตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีให้เรากดนะคะ ช่อกดหมอฟันนะคะ ช่อกดปุ๊บหมอฟัน พอกดหมอฟันปุ๊บเขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์เราก็กดหมายเลขโทรศัพท์ให้เขาไปนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีกระดาษปริ้นออกมาค่ะปรีดออกมา เราก็เลยถามว่า แล้วไปไหนต่อคะพี่พนักงานผู้ชายนะคะที่อยู่ข้างหน้าเนาะเขาบอกว่าขึ้นไปชั้น3เลยครับ เราก็แบบโอเค ชั้น3ไม่ต้องใช้ลิฟต์เดินบันไดขึ้นไปจ้ะขึ้นไปพอไปถึงชั้น3ปุ๊บ ติดต่ออะไรคะ เราก็บอกว่าอ๋อมาหาคุณหมอฟันค่ะมาอุดฟัน มีประวัติหรือยังคะ เราก็บอกว่ายังไม่มีค่ะ ถ้ายังไม่มีคนไข้กรุณาลงไปชั้นล่างนะคะ แล้วไปกรอกประวัติก่อนค่ะ เราก็แบบว่า ตรงไหนคะ อันนี้ถามพี่พนักงานนะคะ ตรงไหนคะ ตรงที่มีพี่ผู้ชายนั่งตรงหน้าประตูเลยค่ะ ไปกรอกประวัติตรงนั้นเลย เราก็ถือใบที่ว่ามันปริ้นออกมาจากตู้เนาะถือลงไป <laughs> พี่คะหนูมาทำประวัติค่ะหนูยังไม่มีประวัติ มันบ่แม่นหน้าที่ผมเด้นี่อ้าว คือพี่เขาพูดอย่างนี้นะคะมันบ่แม่นหน้าที่ผมเด้นี่ เราก็ถามว่า ไปแล้วจะให้หนูไปตรงไหนคะคือหนูต้องทำประวัติพี่ชั้น3อ่ะเขาบอกว่า พยาบาลชั้น3เขาบอกว่าให้หนูมาทำประวัติก่อน ผมก็บ่รู้คือกัน ถามว่าอยากพูดลาวไหมอยากพูดค่ะแต่ว่าพูดลาวไปแล้วมันตกเขมรอะเราก็เลยใช้ภาษากลางแทนนะคะแต่พี่เขาก็คือพูดลาวใส่เรา โอเคไม่เป็นไรสักแป๊บนึงเราก็ไปอีกช่องนึงเป็นช่องรับยาคือไปถามเพราะว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่รู้เนาะมันไม่ใช่หน้าที่พี่เขาพี่เขาบอกเงี้ยแล้วพี่เขาก็ไม่รู้ด้วยเราก็เลยไปถามพนักงานที่ช่องจ่ายยา อ่านออกไหมคะ <laughs> โอเคเราก็บอกว่าแล้วต้องไปตรงไหนไปช่อง2เลยค่ะ เราก็ไปไม่ใช่ค่ะไปด้านหน้าเลยค่ะ <laughs> คือทุกคนเข้าใจโมเมนต์ที่แบบว่า <laughs> ฉันจะไปไหนฉันจะไปไหนอะไรเงี้ยครับเป็นอย่างนั้นเลยค่ะประมาณ20 นาทีเพราะว่าพอเราไปช่องนี้ปุ๊บช่องนี้ก็บอกว่าไปตรงโน้นพอเราไปช่องโน้นช่องโน้นก็บอกว่ามาตรงนี้นะคะเราก็แบบ <sighs> เหนื่อย ทุกคนเคยเห็นใน TikTok ไหมที่เขาบอกว่า คนไข้คนใหม่ถ้ายังไม่มีประวัติให้ไปทำประวัติก่อนให้ไปชั่งน้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วไปตรวจส่วนสูงพอส่วนสูงเสร็จแล้วเคยเห็นใน TikTok ไหมคะแบบนั้นเลยช่อนะมีอารมณ์แบบนั้นเลยค่ะวันนี้คือจริงๆอ่ะช่อไม่รู้เรื่องนะทุกคนจริงๆค่ะแล้วทีเนี้ย ตัวเองอ่ะไม่รู้เรื่องไม่พอนะคะ ก็จะมีคนไข้ที่แบบว่าอายุประมาณสัก50 55แล้วค่ะ หนู ซอยยายแน่เราก็บอกอะไรคะคือแกน่ะไอ้ไม่มีบัตรประชาชนแต่แกรู้แกไม่มีบัตรประชาชนแต่แกมีใบ ไอแกมีใบอะไรนะคะผู้ป่วยอ่ะมีใบตัวนั้นมาแล้วแกก็กดไม่เป็นเราก็เลยชี้ไปหาพี่พนักงานผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าประตูพี่ผู้ชายบอกว่า ผมช่วยไม่ได้หรอกคุณป้าต้องทำเองเพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าคุณป้ามาคุณป้าคราวหน้ามีนัดอีกคุณป้าก็ต้องมาทำอีก สงสารนะเราก็เลยบอกว่า คุณป้ามีโทรศัพท์ไหมคะเดี๋ยวคุณป้าถ่ายตอนที่หนูกดนะเพราะว่า เวลาคราวหน้าน่ะคุณป้ามาน่ะคุณป้าก็จะได้ดูในโทรศัพท์เลยว่าต้องเข้าแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปถามเขาอีกนะคะคุณป้าก็บอกว่า ป้าไม่มีโทรศัพท์ถ้าไม่มีกล้องไม่มีกล้องอ่ะคุณป้ามีโทรศัพท์ที่มันไม่มีกล้องมีแต่โทรศัพท์รุ่นโนเกียรุ่นไอ3310อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนชอบก็แบบ โอเคเดี๋ยวหนูจะทำช้าๆคุณป้าดูหนูนะคะสรุปประวัติตัวเองยังไม่เสร็จนะทุกคนต้องไปช่วยคุณป้าก่อน <laughs> พอช่วยคุณป้าเสร็จกำลังจะไปหาประวัติตัวเองต่อกำลังจะไปกรอกประวัติตัวเองต่อ ก็มาอีกคนนึงก็มา อันละซอยยายแน่เราก็แบบอีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอแต่ก็ช่วยนะคะ ก็เลยบอกว่า มีโทรศัพท์ก็ถามอีกนะคะ แต่ว่าของป้าคนนี้แกมีโทรศัพท์นะคะ ก็เลยบอกว่าคุณป้า คุณป้ามาถ่ายตรงที่หนูกดนะ ว่ามันจะกดแบบไหนนะคะ คือเราไม่รู้หรอกหนูชอบ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีประวัติ เราไม่เคยมีประวัติที่โรงพยาบาลนะคะชอบไป ที่โรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าไปเฝ้าคุณพ่อตอนที่คุณพ่อไม่สบายนะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณป้าเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ถ่ายว่าเริ่มแรกเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูเราก็กด คือมันจะ มีข้อแนะนำในการใช้งานนะคะ แต่บางคนก็คืออ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แบบไหนนะคะช่อก็เลยบอกว่าให้ถ่ายคลิปช่อไว้ถ่ายตรงมือค่ะว่าต้องกดแบบไหน แล้วกดไปตรงไหนต่ออะไรเงี้ย ถ้าเราจะมาหาหมออะไรหมอตับหมอตับหมอกระดูกหมอเอ็กซเรย์ให้กดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ คุณป้าก็ทำอีกคนนึงไม่มีแต่อีกคนนึงมีก็คือโชคดีไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแกมาเป็นแบบถ้าเกิดว่าแกมาแบบเนี้ยทุกครั้งที่แกมานะแกจะต้องมากดบัตรคิวเหมือนบัตรคิวประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน สรุปพอช่วยคุณป้าเสร็จไม่ทำละ <laughs> ไม่หาประวัติแล้ว ถ้าไม่ออกจากตรงนั้นก็คงจะได้ยืนกดช่วยคนแก่อยู่ตรงนั้นนะทุกคน ก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไร พอออกจากโรงพยาบาลนะคะ ประมาณ 10 โมง 10 โมง 10 นาทีก็ให้แฟนขับรถมาที่คลินิกแรกที่เข้าไปตอน 8 โมงนะคะ พอดีเข้ามาถึงปุ๊บ มีคนไข้นั่งรออยู่ข้างในแล้วประมาณ 6 คน ก็เลยบอกก็เลยไปถามพี่พนักงานนะถามไอ้บอกว่ามาทำฟันค่ะ พอดีว่าฟันแตกนะคะ แล้วทีเนี้ยก็เลยถามนางว่า นานไหมคะ ไม่ใช่อะไรทุกคน เพราะว่าเราอะ ไปทานกาแฟมา ไปทานข้าวทานขนมปังมานะคะ เอ้ย ทานกาแฟทานขนมปังมา เราก็อยากจะแปรงฟัน พยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องแปรงก็ได้ เรามีน้ำยาบ้วนปากเดี๋ยวคุณหมอจะจัดการเองค่ะ ก็เลยแบบนั่งรอนะคะ รอประมาณ 20 นาที โชคดีมากอะทุกคน ฟันที่แตกนะคะ มันแตกที่ว่าเขาอุดเข้าไปทุกคน แล้วทีนี้ชอบมากัดกินเนื้อ หมูแดดเดียวนะคะ คือซึ่งมันแข็งอะเนาะ <laughs> เหมือนว่าเขาเอาไปตากแล้วเขาเอามาทอดอะไรเงี้ย มันก็เลยแข็งนะคะ ทุกคน ก็แตก คุณหมอก็เลยแนะนำบอกว่า คราวหน้านะ ถ้ามันแตกอะคุณหมอแนะนำให้ครอบนะให้ทำครอบพลาสติกนะคะ ซึ่งคุณหมอคือมือเบามากทุกคน คุณหมอจะแบบจะเจ็บนะคะ จะเสียวนิดนึงนะคะ ก็คือพูดตลอดอะ ดีมาก คุณหมอน่ารักมากเลยค่ะ ก็เลยแบบโอเคโอเค ก็เลยบอกว่าตอนนี้มีประวัติแล้วไม่แน่ ปีหน้าถ้าเกิดว่ามาที่ประเทศไทยอีกอาจจะมาหาคุณหมอคนนี้นะคะ น่ารักที่สุด มือเบาที่สุด แนะนำดีที่สุด <laughs> รักที่สุด <laughs> ถ้าจะให้ไป โรงพยาบาลก็ไปได้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ไป แบบวันนี้คงจะไม่รอดนะคะทุกคน ประวัติตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนู้น <laughs> คือทุกครั้งที่ช่อคิดถึงตอนที่ไปโรงพยาบาลอะช่อคิดถึงคนที่เขาทำ TikTok นะคะ ว่าไอพยาบาลก็จะพูดเนาะคือช่อเข้าใจที่พยาบาลเขาพูดเสียงดังนะคะ เพราะว่าบางไอคนแก่บางคนคือหูไม่ดีหูตึงอะค่ะ ถ้าพูดเบาเขาก็ไม่ได้ยิน เขาก็เลยแบบว่าพูดเสียงดัง ไม่ใช่ว่าตะคอกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ เขาจะพูดแบบคนไข้คะอะไรอย่างเงี้ยช่อเข้าใจเลยค่ะทุกคนโอ้ วันนี้ก็ได้อุดฟันมาเสียไป 700 เสียไป 700 บาทค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปหาอะไรทานก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ ไปละ